ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ตามภาพประกอบของเพื่อนข้าราชการนะครับที่เขาบอกว่ายังไม่ค่อยมีใครสนใจการเร่งกำไรนะครับไม่จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนมองว่าการเปลี่ยนแผนการลงทุนเนี่ย คือ การเล่นหุ้นนะครับซึ่งผมก็ไม่แปลกแล้วก็ไม่เถียงด้วยว่าการเล่นหุ้นเพราะอย่างที่บอกนะครับทุกคนมองว่า คือทุกคนต้องเข้าใจว่าในช่วงปี 40 ปี 51 นะครับเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอะไรพวกเนี้ย คนที่เล่นหุ้นคนที่ลงทุนตลาดหลักทรัพย์ก็จะได้รับผลกระทบนะครับดังนั้นเราจะมีค่านิยมว่าคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นนะครับมันก็จะเป็นมุมมองพูดง่ายคือเป็นสิ่งที่เราคิดว่าหุ้นอันตรายนะครับ แต่หารู้ไหมว่า มันก็มีความเชื่ออย่างที่ผมเชื่อนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าตลาดหลักทรัพย์ ด้วยมุมมองหรือทัศนคติที่มองว่ามันเป็นการลงทุน เป็นการเข้าไปสะสมนะครับแล้วช่วงที่หุ้นต่ำๆเพราะวิกฤตมันก็เป็นช่วงที่ดีที่จะค่อยๆสะสมสินทรัพย์ประเภทหุ้นนะครับซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ พูดง่ายๆคือเหมือนท่านมีมีดนะครับ ท่านได้มีดท่านจะเอามีดไปเฉือนแขนตัวเองก็แล้วแต่ท่านนะครับหรือท่านจะเอาไปฟันต้นไม้ถางไร่ทำกับข้าวอันนี้ก็แล้วแต่การใช้ประโยชน์นะครับมีดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเอาไปทำคนละอย่างเนี่ยก็เกิดโทษเกิดประโยชน์คนละอย่างกันนะครับดังนั้นความรู้ในการเปลี่ยนแผนความรู้เกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นความรู้ที่ ยังใหม่นะครับผมเชื่อว่ายังใหม่เพราะตอนที่ผมเปิดเพจเนี่ยมีข้าราชการประมาณ1ล้านคนนะครับที่ไม่เคยเปลี่ยนแผนกบข.นะครับตอนนี้เนี่ยก็เปลี่ยนแผนขึ้นมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ดีใจนะครับที่ข้าราชการเนี่ยสนใจการลงทุนเพราะผมเชื่อว่า ถ้าข้าราชการพวกเรานะครับมีความรู้ความเข้าใจในการลงทุนสามารถสร้างผลกำไรนะครับ พูดง่ายๆคือวันที่เราเกษียณแทนที่เราจะมีสมมุติว่าเราปกติเราได้เงินแค่นี้แหละแต่เราสามารถสร้างให้มันงอกเงยขึ้นไปได้จนถึงจุดที่เราพอใจ นั่นหมายความว่าชีวิตในวัยใกล้เกษียณเนี่ยเราก็จะมีความมั่นคงนะครับแล้วช่วง 2-3 ปีสุดท้าย ในหน้าที่การงานของพวกเราเนี่ยก็จะรับราชการอย่างความภาคภูมิใจนะครับไม่ต้องไปหาเศษหาเลยจะต้องไปหลงในด้านมืดเพื่อที่จะชดเชยไม่ใช่ว่า ลองนึกดูนะครับข้าราชการที่เตรียมตัวพร้อมที่จะเกษียณแล้วนะครับพร้อมที่จะใช้เงินกบข.แล้ว กับข้าราชการบางคนที่ ลืมตาขึ้นมาหนี้ยังเคลียร์ไม่หมดบ้านก็ยังไม่มีที่อยู่อะไรก็ยังไม่ได้นะครับนี่เดี๋ยวจะเกษียณแล้วเงินก็จะหายเหลือ 70% เขาจะเป็นข้าราชการยังไงครับ เขาจะทำอะไรได้บ้างในตำแหน่งที่เขามีและยิ่งถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งยศสูงตำแหน่งสูงเขาจะทำอะไรได้บ้างนะครับสิ่งที่เขาจะทำจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มอง ที่เป็นผลกระทบที่ผมมองเห็นว่าเฮ้ย ถ้าวันหนึ่งทุกคนมีความมั่นคง นะครับ อะไรมันก็จะสวยงามราชการเราก็จะดีนะครับ แล้วทีเนี้ยท่านลองคิดดูนะครับถ้าข้าราชการทั้งหมดเห็นว่าตลาดหลักทรัพย์นะครับระบบเศรษฐกิจเกี่ยวข้องกับกระเป๋าตังค์ของพวกเรา พวกเราก็จะช่วยกันขับเคลื่อนประเทศชาติเพราะพวกเราเห็นแล้วว่าผลกระทบนะครับเศรษฐกิจทุกอย่างนะครับเกี่ยวข้องกับตลาดหลักทรัพย์และมันจะช่วยให้ข้าราชการอย่างพวกเราเนี่ยมีเงินมากขึ้น นะครับพูดง่ายๆคือเราก็จะช่วยเหลือกันเราก็จะรักประเทศเรามากขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่า เพจเร่งกำไรนะครับจะสามารถช่วยให้ทุกคน ประสบความสำเร็จได้นะครับ แล้วก็จากภาพประกอบนี้นะครับที่ผมบอกว่าการทบต้นทบดอกเนี่ย มันเป็นอะไรที่ มันคิดทางคณิตศาสตร์ได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่รู้สึก พูดง่ายๆคือมันคำนวณได้ว่าจะเห็นตัวเลขเท่านั้นเท่านี้แต่ว่าเราจะไม่ตระหนักเราจะไม่เห็นคือเราจะไม่รู้สึกจนกว่าเราจะได้เห็นเงินจริงๆได้เงินจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราคาดการณ์ว่าในวันที่เราเกษียณเราจะได้เงินเท่านี้มันเหมือนว่าเราเพ้อฝันแต่จริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอวันหนึ่งวันที่เราเกษียณจริงๆเราจะเห็นความต่างวันนั้นแหละครับมันจะเป็นวันที่ จะเฉลยทุกอย่างออกมาว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำมาสิ่งที่เราฟูมฟักมาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่เราเกษียณเนี่ยมันออกดอกออกผลนะซึ่งเราได้แต่จินตนาการผมเองก็ยังไม่เคยเกษียณนะครับแต่ผมก็ได้แต่จินตนาการว่าถ้าวันหนึ่งเราไปถึงเป้าหมายเนี่ยเราก็คงจะมีความสุขนะครับคำว่าดอกเบี้ยทบต้นทบดอก มันอาจจะเป็นวาทกรรมนะครับแต่วันที่เราจะเกษียณเนี่ย มันจะ หอมหวาน แต่ความเสี่ยงของมันมีอย่างเดียวนะครับ ถ้าว่าไปไม่ถึงพอวันหนึ่งถ้าไปถึงตรงนั้นแล้วมันไปไม่ถึงนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ คนที่เตรียมตัวมาดี เราอาจจะมีผลได้รับผลกระทบน้อยกว่าอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับยังไงก็แล้วแต่ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ